สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ หายตั้งนาน ก็ตามหาไม่เจอ ไม่รู้ มาทำอะไรตรงนี้ เกิดอะไรขึ้น ควาญต้อม ฮะ เกิดอะไรขึ้นครับ ตัวยู หัวมันเสีย ขันไม่ออก เอา ทีนี้งานเข้าแล้วครับ นานยังนี่เลื่อย
โอ้
<laughs> นานยังครับ สนุกไหม
หักไปหลายอันแล้วครับ
ไหน อันนี้หักอีกแล้วบ่ ฮะ
โอ้ นี่ยังอยู่
<laughs> ก็เนี่ยฮะ อุปสรรคมันเยอะนะครับ คนเลี้ยงช้างนะฮะ อย่าคิดว่ามันเลี้ยงกันง่ายๆ นะ มันมีเรื่องนั้นเรื่องนี้ฮะ นะครับ เรื่องที่ไม่คาดคิดนะครับ อย่าคิดว่าเลี้ยงกันง่ายๆ แล้วก็มันไม่มีอุปสรรคอะไรเลยนะครับ อันนี้เป็นวิถีจริงๆ นะ FC เนาะ ก็คือควาญต้อมจะไปปล่อยแล้วนี่ จะปล่อยใช่ไหม จะปล่อยให้ไปอยู่กับพลายเอกสิทธิ์นะฮะ แต่ว่ามันขันไม่ได้ หัวมันเสียนะฮะ เฮา เฮา นะครับ ต้องใช้มือค่อยๆ เลื่อยนะ จะใช้พวกเครื่องมาเจียออกก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันอยู่กับขาช้างนะครับ เรื่องจริงนะ เรื่องจริง ไม่ใช่นิยายนะฮะ เลี้ยงช้างนะครับ อย่าคิดว่ามันง่ายๆ นะครับ ขี่มันก็ง่ายอยู่ ตัดหญ้าป้อนอาหารอาบน้ำให้นะ แต่ถ้ามันเป็นเรื่องจุกจิกแบบเนี้ย มันก็ค่อนข้างจะยากนะครับ
มา มา
เดี๋ยว มา นี่ จะรีบไปไหนก็ไม่รู้นะฮะ สงสัยจะ
มานี่มา มา
นะครับ ทุ่มเทนะครับ ทั้งหัวใจและกายนะครับ ทำหน้าที่เป็นควาญช้างนะฮะ เจ้าของช้างท่านใดนะครับ ที่มี M100 นะฮะ ช่วยเอามาเป็น <laughs> เครื่องชูกำลังให้กับควาญต้อมหน่อยนะครับ ตอนนี้ <laughs> เดี๋ยว เอาแล้ว งานเข้าครับ <laughs> โอ้ย ม่วนปะครับ ฮะ ควาญต้อม ม่วนอยู่ปะ ฮะ
นี่มันจะนิดเดียว
มา เดี๋ยวค่อยจัดการให้มา มาถ่ายค่อยหน่อย เอา ขอ ตะกี้ เอายังไง เอา อย่าสัมผัสค่อยเด้อ เนี่ย เอา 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 มันไม่สนุกนะ มันไม่สนุกนะครับ โอ้ จะขาดแล้วจะขาดแล้ว ต้องแน่เฮา ต้องถึงมือผมเหรอเนี่ย ทำไมต้องถึงมือผมด้วย <laughs> มันไม่ใช่สนุกนะเนี่ย นี่ถ้ากลางคืนนะเรามองไม่เห็นนะมานั่งนะบางทีช้างที่แบบ ขี้หงุดหงิดนะมาทำอย่างนี้มันไม่ได้นะครับ PPFC แต่เราไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรดีนะบางทีเขามีไอ้ที่ตัดโซ่นะฮะ แต่บ้านเรามันไม่มีนะครับไอ้ครีมตัดโซ่ เราต้องใช้ความอดทน เหลือหลายอยู่พี่ตอบ ลากกันยาวๆ เอา แป๊บเดียวแป๊บเดียว เขาก็คงเสียวนะเสียวโดนขาเขา เกือบแล้วพี่ต้อมเป็นพระเอกไหม อ่ะพี่ต้อมมาเป็นพระเอกดีกว่าเพราะว่าผมไม่แย่งซีนไม่ได้นะครับ อ่ะเปลี่ยนกันเปลี่ยนกันช่วยกัน อ่ะช่วยกันช่วยกันนะครับช่วยกัน นะครับ นี่แหละนะครับ การเลี้ยงช้างนะครับ ทำไมผมต้องเน้นว่าการเลี้ยงช้างมันลำบากฮะ เพราะเขาตัวใหญ่เนาะบางที เรา ไปเฮ้ย ไป
มาเร็ว มาตีขา มาได้แล้ว
ก็เจ้า จะ
พี่ ว่างไหมคะ
เป็นไร
จะให้รบกวนไปเอาต้นกล้วยที่บ้าน
พรุ่งนี้ได้ไหม
ได้พรุ่งนี้ไปเอาได้เลยนะหน้าบ้าน
นี่เดี๋ยวให้นี่เปล่า
ต้นใหญ่กับ
ตัดแล้วบ่
ยังไม่ตัดกับกล้วยเครือหนึ่ง
โอเคโอเคมีชาวบ้านมาตามให้ไปเอาต้นกล้วย แต่ณขณะนี้ เรายังสู้กับการตัดโซ่อยู่ นี่ฮะใกล้ยังใกล้ยัง ใกล้ยังครับ ใกล้แล้วเหรอ เนี่ย FC ครับ
เยอะ
เหลือนิดเดียวเอง
ดูประกาศมาเตือน
ไอ้ตรงหัวตรงเนี้ยมันเสียนะฮะเสียนะครับ ตอนนี้มันขันไม่ได้นะเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันเบี้ยวนะครับ น่าจะดึงนะฮะเพราะว่า ตอนนี้เขา ติดผู้ชายติดพลายเอกสิทธิ์ใช่ไหม <laughs> ก็เลยมีเหตุการณ์แบบนี้นะ ก็ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนะครับ
เอามาเดี๋ยวมา
ก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับ PPFC นี่ อยากไปเที่ยวแล้วฮะ ชโยหิ้วได้ยัง เอาเนี่ย เนี่ยฮะ ฮะ แล้วแล้ววะ
สมมุติว่าตีเอาเลย
มันตีบ่ได้ เนื้อสั่นอีกแล้ว
มา มา
<laughs> โอเค ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะ ช่วยควาญต้อมดีกว่านะครับ เพราะว่า
เอา
ถ้าไม่งั้นมันจะไม่เสร็จนะครับ ก็เราอยู่กันสองคนด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นอุปสรรคนะฮะ อุปสรรคมากๆนะครับ วันนี้นะครับ โอเคครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามพวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ